전에 알던 내가 아닌 brand new style. 새로워진 나와 함께 one more round. Dance, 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 can we run this town? 오빠 오빠 어디 어디 down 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 down. 오빠 나 좀 봐, 나를 좀 바라봐. 처음이야 이런 내 말투. 머리도 하고 화장도 했는데 원래는 넌 모르니. 두근두근 가슴이 떨려와요. 자꾸 자꾸 상상만 하는 거요. 어떻게 하나 겉에 없던 내가 말하고 싶어. 오빠를 사랑해. 말을 많이 해. 수줍음이 제발 웃지 마요. 진심이니 놀리지도 말아요. 또 바보 같은 말뿐이야. 전에 알던 내가 아닌 brand new style. 새로워진 나와 함께 one more round. Dance, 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 can we run this town? 오빠 오빠 어디 어디 down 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 down. 오빠 잠깐만 잠깐만 들어봐. 자꾸 내 하는 말과 동생으로만 생각하지 마라. 이런 건 너무해. 몰라 몰라 내 맘은 전혀 몰라. 눈치 없게 쳐다보지는 거요. 어떻게 하나 이 철없는 사람아. 들어봐 정말. 오빠를 사랑해. 말을 많이 해. 수줍음이 제발 웃지 마요. 진심이니 놀리지도 말아요. 또 그러면 나 울지도 몰라. 전에 알던 내가 아닌 brand new style. 뭔가 다른 오늘 나는 뜨거운 마음. Down down 미루지 마 원한다. 오빠 오빠 이대로는 no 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 no. 자꾸 boy boy like 오빠를 사랑해. 말을 많이 해. 오빠를 사랑해. 말이 많이 또 바보 같은 말뿐이야.
많이 많이 해. 나를 사랑해. 많이 많이.
จบไปแล้วนะคะสำหรับทีม ISHTARNA นะคะ ทีมต่อไปนะคะทีม The Press มา standby ที่ข้างเวทีด้วยนะคะ
The Taste อยู่ตรงไหนครับ The Taste นี้อ๋อทีมต่อไปเพลงเดียวกันป่ะครับเนี่ย <laughs> กำลังใจน่าดู โอ้พอขึ้นเวทีแล้วรู้สึกเป็นตัวประหลาดคนหนึ่งเลยนะ
รู้สึกว่าทีมนี้เขาจะคัด
ใครใช่ใครเป็นหัวหน้าทีมมา
ทั้งรูปร่างหน้าตากันมาหมดเลย
ใครเป็นหัวหน้าทีมอ๋อเดี๋ยวนะก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องลินถามนี่พี่ขอถามสักคำถามหนึ่งก่อนมีวิธีการคัดเลือกแล้วคัดทิ้งไปยังไงครับเนี่ยได้คนที่แบบรูปร่างหน้าตาและหุ่นกล้ามแบบลักษณะใกล้เคียงกันมาก
ค่ะ หน้าตาผิวพรรณดีกันทั้งนั้นเลย
ตัดสินใจไม่ได้เลยนะครับว่าใครจะเข้ารอบขอเชิญน้องเลยครับ
ค่ะ ค่ะอยากให้น้องบอกถึงที่มานะคะของชื่อทีมหน่อยนะคะความหมายว่าอะไรเอ่ย
ค่ะที่มานะคะก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ คือเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันตั้งให้ค่ะ อิทาน่านี่แปลว่าความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อนะคะแล้วเรามีการคัดเลือกหรือว่าเราใช้ของเพลงของGirl Generation ใช่ไหมคะทำไมเราถึงเลือกที่จะ cover ของศิลปินหรือว่าเพลงนี้คะ
ก็ที่มานะคะคือพวกเราอยู่ห้องเรียนเดียวกันค่ะ อยู่บดินทร์2ทีนี้ก็ค่ะทีนี้ก็ชอบเต้นด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นนักเต้นของโรงเรียนนะคะ
อยู่บดินทร์สอง ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มาคุยกันว่าเออเนี่ยเราสนใจไหม Girls' Generation เป็นอะไรที่พวกเราก็ชอบกันอยู่อะค่ะ ก็เลยตัดสินใจ cover ค่ะ
แต่น้องเขาคล้าย Girl Generation มากเลย <laughs> เป็นแบบว่าภาพแบบเป็นเหมือนเวอร์ชั่นของคนไทยเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วนี่เป็นเวทีแรกหรือเปล่าคะหรือว่าเคยประกวดcover ที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ค่ะ ถ้าถามว่าครั้งแรกก็คือจะเป็น cover ของโรงเรียนค่ะ
อ๋อระดับโรงเรียน
แล้วทีนี้พอออกงานใช่ไหมคะ ก็จะเป็น <laughs> งานเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ เมื่อวันที่
22
22 มีนาค่ะงานแรก
เพราะว่าเป็นหัวหน้าทีมด้วย
ค่ะ
ค่ะเราซ้อมกันนานไหมคะ
2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์นะคะสุดท้ายก็อยากให้น้องนะคะเป็นตัวแทนฝากอะไรถึงวัยรุ่นไทยนะคะแล้วก็เยาวชนไทยในปัจจุบันนี้นะคะชักจูงเขาให้มา
ก็อยากให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ สุขภาพดีผิวดีค่ะ
ใช่สุขภาพดีผิวดีนะคะเหมือนกับวงนี้นะคะให้เสียงปรบมือให้กับ ISHTARNA ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญน้องๆพักหลังเวทีก่อนนะคะ
เป็นยังไง